หนุ่มกรรชัยโทรคุยกระติกแล้วปมเวลาถ่ายภาพคู่กับแตงโมความจริงคือจากกรณีปมปริศนาเรื่องเงื่อนเวลาภาพถ่ายกระติกกับแตงโมก่อนดาราสาวตกเรือเสียชีวิตภาพขณะเห็นวิวด้านหลังเป็นสะพานพระรามแปดปรากฏเวลาในภาพ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า กลายเป็นประเด็นให้คนสงสัยอีกว่าเห็นไฟที่สลิงสะพานพระรามแปดสว่างไสวทั้งที่เวลาปิดไฟดังกล่าวจะเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโลกโซเชียลก็ต่างนำภาพและคลิปจากกล้องวงจรปิดบ้างจากหน้ารถบ้างในขณะที่ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเพื่อยืนยันว่าไฟสลิงของสะพานพระรามแปดดับแล้วจริงๆแล้วทำไมวิวด้านหลังภาพถ่ายของกระติกและแตงโมยังสว่างอยู่โดยล่าสุดหนุ่มกรรชัยเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามเจ้าหน้าที่ยืนยันมีการเปิดไฟสปอตไลท์ยิงครึ่งเสาและไฟดวงบนเปิดอยู่แต่ไฟสลิงปิดแล้วทั้งนี้หนุ่มกรรชัยได้โทรไปสอบถามเรื่องนี้กับกระติกโดยกระติกก็บอกว่าเพื่อนถามเจ้าหน้าที่โยธาหรืออะไรก็ไม่รู้เขาบอกทดลองติดไฟแล้วก็เปิดไว้ทั้งคืนแล้วก็ปิดตอนเช้าเมื่อถามว่ามีคนบอกว่ากระติกไปแก้ไขเวลาในรูปกระติกยืนยันว่าไม่ได้แก้หนูแก้ไม่เป็นถ้าแก้พวกนี้เป็นหนูก็ปิด account ตัวเองเป็น private ไปนานแล้วเมื่อถามว่าวันนั้นไฟสลิงมันติดไหมกระติกก็บอกว่าไม่ได้มองเลยเห็นว่าเป็นสีเหลืองสวยๆแต่ไฟข้างบนติดไฟโคมหน้าบนติดไม่รู้ว่าปกติติดไหมตนใช้ night mode ถ่าย iPhone มัน auto ให้เลยก่อนจะเผยยืนยันประเด็นที่คนสงสัยเรื่องไฟสะพานพระรามแปดว่าเห็นว่าสวยเลยจอดถ่ายดูด้วยตากับกล้องถ่ายมันคนละ feel เลยอันนี้กล้ายืนยันว่าไม่ได้มีการแก้ไขแก้ทำไมแก้เพื่ออะไรทั้งนี้หนุ่มกรรชัยอธิบายว่ารูปถ่าย night mode iPhone สลิงไฟปิดจริงๆแต่มีแค่ข้างล่างที่มีไฟส่องขึ้นไปด้วยความเป็นธรรมลองไปถ่ายกันดูเรื่องนี้พิสูจน์กันได้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ